สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ ตอนเช้ายามขับรถไปหาลูกค้ากันนะครับ ก็เลยมีเรื่องที่น่าสนใจอยากจะฝาก แล้วก็คิดว่านักขายมือใหม่ ขอมาพอสมควรครับ ก็คือเรื่อง Pain Point นะครับ Pain Point ทางธุรกิจ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักขายโดยเฉพาะกลุ่ม บี ทู บี นะ ก็คือเป็นพนักงานขายทำการขายพวก solution ต่างๆนะครับ คิดว่าหัวหน้านะ หรือว่าธุรกิจเนี่ย ในเอกสาร Presentation เนี่ย เราจะได้ยินคำว่า Pain Point บ่อยๆ แล้วก็หัวหน้าจะบอกเราว่า ขายของต้องทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าถูกไหม ไอ้คำว่าตอบโจทย์เนี่ย โจทย์ก็คืออะไรครับ เหมือนคณิตศาสตร์ก็คือปัญหา แสดงว่าเราจะต้องนำเสนอหรือว่าหาวิธีแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ ถูกไหม ถึงจะเรียกว่าการตอบสนอง Pain Point แล้วก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่าสินค้าพวกนี้เนื่องจากมูลค่ามันสูงเนี่ยอาจจะต้องมีการทดสอบเรื่องประสิทธิภาพ เรื่องของผลลัพธ์ต่างๆ ถ้างั้นเข้าเรื่องเลยนะครับ Pain Point ทางธุรกิจมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากข้อแรก เรื่องต้นทุนนะครับ ค่าใช้จ่าย เรื่องของปัญหาฝั่งลูกค้านะ ทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจากการจ้างพนักงานจากวัตถุดิบจากค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ค่าขนส่ง หรือว่าค่าผลิตอะไรต่างๆ มันจะทำให้ต้นทุนลูกค้าสูงขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี solution ที่สามารถช่วยให้ต้นทุนลูกค้าต่ำลงนะครับ เช่นเป็นเครื่องจักรรุ่นใหม่อย่างเงี้ยทำให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องการจ้างพนักงานน้อยลงอย่างเงี้ย หรือว่าผลิตได้มากขึ้นนะครับ ในในการจ่ายเงินเท่าเดิม วัตถุดิบเท่าเดิมผลิตได้มากขึ้นเห็นไหม ก็แสดงว่าต้นทุนต่ำลงนะครับ หรือว่าสามารถลดการใช้พนักงานอย่างเงี้ย ไปห้างใช่ไหม เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ห้างใหญ่ เริ่มจะใช้ไอ้เครื่องบ้วนบัตรอะ เครื่องบ้วนบัตรอัตโนมัตินะครับ แทนคนละเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นว่ามันคือนวัตกรรมนะ หรือว่า solution นะครับ ที่ลดต้นทุนนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถหาไอ้ตรงนี้เจอตั้งแต่แรกเนี่ย บอกเลยสบายมากนะ สบายมากๆเลยนะครับ อันต่อมาครับ อันที่สองครับ ก็คือเรื่องกระบวนการดำเนินงานนะ กระบวนการผลิตเขาเรียก process ภายในของลูกค้า คือ คือต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็มีธุรกิจถูกไหม เช่นลูกค้าเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ปัญหาของเขาคืออะไร ปัญหาจากปัจจัยการผลิตนะ จากกระบวนการผลิต เช่น ช่างของเขาไม่พออย่างเงี้ย เครื่องจักรของเขาอาจจะส่งงานหรือว่าติดตั้งได้ไม่ตรงตามเวลานะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของตัวเนื้องานนะ คือปกติคนเราอ่ะเหมือนเราเปิดร้านขายกาแฟเนี่ยถ้าเราสามารถเร่งกระบวนการผลิตถูกปะลูกค้าเข้ามาแบบในช่วงเวลาที่เยอะมาก เราสามารถเร่งให้มันแบบ เร็วมากนะครับพูดง่ายๆคือมันก็เสิร์ฟลูกค้าได้ทุกคนใช่ปะลูกค้าก็พอใจ ดังนั้นถ้าคุณมี solution ใช่ไหมที่มันสามารถเร่งกระบวนการผลิตนะครับ ย้ำว่าผลิตนะ เช่นคุณมีเครื่องจักรที่มันทำให้งานลูกค้าเร็วขึ้นอย่างเงี้ยคุณมีซอฟต์แวร์ที่ทำให้ องค์กรของลูกค้าทำงานได้ไวขึ้นอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้แก้ pain point เรื่องของกระบวนการผลิตได้นะอันนี้อันที่สองนะครับต่อมาเลยครับ อันที่สามคือเรื่องลูกค้าขาด lead lead ก็คือลูกค้าใหม่ของเขาแล้วกัน คืออย่างงี้ธุรกิจเนี่ย เปิดมาตั้งหลายปีนะ จะเห็นว่าอยู่ได้เนี่ยคือลูกค้าขาประจำถูกป่ะ ก็คือมันต้องมีลูกค้าซื้อซ้ำๆเหมือนเราเปิดร้านขายอาหารตามสั่งอะเราอยู่ไม่ได้แน่ถ้าไม่มีขาประจำนะ คือมันจะมีทั้งขาจรและขาประจำใช่ไหมขาจรเนี่ยเขาก็กินร้านเราจนชอบเขาก็มาเป็นขาประจำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาฝั่งลูกค้าคือเขาหาลูกค้าใหม่ไม่ได้ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมที่มันมันค่อนข้างเฉพาะมาก เช่นธุรกิจ Engineering ธุรกิจแบบ Finance นะครับธุรกิจที่ บริษัทไม่ได้เยอะอะ แบบกลุ่มลูกค้ามีจำกัดเนี่ย มันก็คือปัญหาเขาก็คือธุรกิจเขาจะไม่โตถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี solution นะไปทำให้เขาเนี่ยสามารถ มีสองทางนะอันนี้เป็น tactic การขายนะ อันแรกคือขายลูกค้ารายเดิม ถูกไหมถ้าทำให้ลูกค้า เขามีสินค้าใหม่ไปขายลูกค้ารายเดิมของเขาเขาก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือ หาลูกค้าใหม่ ให้จนได้แหละ คือถ้าคุณมีบริการในการแบบอย่างบริษัทเอเจนต์อย่างเงี้ยบริษัทที่เป็นนายหน้านะครับหาเปิดตลาดใหม่ให้ไปเปิดต่างประเทศให้เห็นไหมมันก็จะแก้ solution เรื่อง เรื่องการขาด lead ของลูกค้าได้นะครับอันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการมากก็คือลูกค้าใหม่อยู่แล้วล่ะนะ ต่อมาก็คือขาด cash นะครับข้อสี่นะครับขาดเงินสดในมือ ก็ทำไงดีครับ เราก็ต้องเป็นแบงก์ถูกไหม คือถ้าเราแบบมีเงินกู้ให้ลูกค้านะตอนนั้นช่วยเหลือเขาได้ดอกเบี้ยพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มว่าจะช่วยกระแสเงินสดหรือสภาพคล่องเขาได้นะครับอันนี้มันถ้าเราไม่ได้เป็น banker ทำไง banker คือเราเป็นธนาคารใช่ไหมเราไม่ได้เป็น อย่างเช่นการยืดระยะเวลาชำระอย่างเงี้ยหรือว่าให้ credit term เนาะก็คือเก็บตังค์ลูกค้าเนี่ย อาจจะเก็บทีหลังอย่างเงี้ยครับทำให้เขามีสภาพคล่องหรือว่าพวกเงินผ่อนต่างๆนะอันนี้ก็จะช่วยให้แก้ pain point ในฝั่งที่ลูกค้าขาดมือได้นะคืออย่าลืมว่าบางคนเนี่ยเขาอยากได้เรานะแต่เขาไม่มีตังค์อ่ะ ก็ต้อง ช่วยเรื่องกระแสกระแสเงินสดไปนะครับอันนี้คือเรื่องที่สี่นะครับ เรื่องที่ห้าครับเป็นเรื่องของ pain point ด้านการแข่งขัน คือต้องเข้าใจว่าธุรกิจเนี่ย ธรรมชาติเขาไม่อยากให้เรารวยคนเดียวถูกปะ คุณเปิดร้านกาแฟขายดีเนี่ยเดี๋ยวก็มีคู่แข่งครับ คุณเปิดร้าน ขายอาหารตามสั่งนะ คุณเกิดเปิดร้านรับเหมาอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีคู่แข่งตลอดทำให้สภาพการแข่งขันมันสูงขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมี solution ที่มันแก้ pain point เนาะสมมติลูกค้าอยู่ในตลาดที่มันแบบขับเคี่ยวกันสูงเนี่ย คุณสามารถไปช่วยให้งานโฆษณาเขาดีขึ้นอย่างเงี้ย คุณไปทำให้เรื่องของ ความมีชื่อเสียงของเขาอะครับ มากขึ้นทำให้เขาแบบได้เปรียบตลาดนะครับ ก็จะแก้ pain point เรื่องการแข่งขันสูงได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็จะสนใจนะครับ ต่อมาครับ พอพูดเรื่องการแข่งขันเนาะข้อ หก ก็เลยต่อเลยคือ pain point เรื่องการตลาดนะหรือ marketing คือโดยเฉพาะสินค้า บี ทู ซี อ่ะทีนี้ บี ทู บี ก็เป็นนะ คือมันต้องพึ่งโฆษณาอยู่แล้วอะครับ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ใช่ปะอย่าง บี ทู ซี ก็อาจจะโฆษณาโซเชียลแบบมีพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ย คือเล่นใหญ่ไฟกระพริบนะครับ บี ทู บี ก็มีอย่างเช่นต้องทำเว็บไซต์ให้มันน่าสนใจใช่ปะติดหน้าแรก Google อย่างเงี้ยครับ หรือว่ายิงโฆษณาผ่าน Facebook แล้วก็ตรงเห็นไหม Marketing ที่ด้อยประสิทธิภาพก็คือลงตังไปแล้วอะการตลาดคือมันต้องจ่ายตังค์ ปรากฏว่าไม่มีลูกค้าเลยอย่างเงี้ย หรือว่ามีน้อยมากนะครับ อันเนี้ยก็คือ pain point เลย ดังนั้นถ้าคุณแก้เรื่อง Marketing เขาได้เนี่ย รับรองว่า สามารถขายของได้แน่นอนเหมือนกัน ถ้าคุณทำเรื่องการตลาดนะครับ อันนี้ฝากข้อที่หกนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป อย่างเช่นยุคนี้ซื้อออนไลน์ได้แทบจะหมดแล้วอะ ซื้อซอฟต์แวร์ ซื้อมือถือซื้อเทสลาเนี่ยเห็นไหมโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก นะครับ เพราะงั้นเนี่ยองค์กรที่ปรับตัวไม่ทันใช้คำนี้แล้วกัน เช่นยังพึ่งพาเรื่องหน้าร้านอย่างเงี้ยทั้งที่เทรนด์เนี่ยมันเป็น ออนไลน์ได้มีโลจิสติกถูกไหมแต่พอแบบต้องเปิดหน้าร้านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีเรื่องต้นทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องนวัตกรรมเรื่องเทคโนโลยีที่ลูกค้าตามไม่ทัน ก็เลยเป็น pain point หรือว่าโปรแกรม ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยอย่างองค์กรที่เปิดมานานมากหลายๆที่ยังใช้เป็นพวก Excel อยู่ พอเป็น ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยนะฮะ ปรับตัวไม่ทัน ใช้ไม่เป็น ใช้ไม่คล่อง อันเนี้ยถ้าคุณไปแก้ปัญหาโดยการขายที่มีการฝึกอบรมอย่างเงี้ยทำให้ตัวพนักงานของลูกค้าใช้ ซี อาร์ เอ็ม ได้คล่องด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็จะแก้เรื่อง pain point เรื่องขีดจำกัดด้านเทคโนโลยีไปได้นะครับ ต่อมาข้อแปดครับ ก็คือนโยบายนะ นโยบายหรือกติกาบางอย่าง เช่นเรื่องของรัฐอย่างเงี้ย เรื่องของกฎระเบียบ เรื่องของ ตัว ข้อกำหนดหลายๆอย่างนะครับเอาแค่ค่าน้ำมันเนี่ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ด้วย รัฐบาลบอกขึ้นราคาปุ๊บเห็นไหมกระทบกับต้นทุนลูกค้าเหมือนกันนะครับหรือว่าเข้างานราชการครับก็จะมีเรื่องของข้อกำหนดต่างๆที่ต้องต้องต้องเขียนนะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนรัฐบาลอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็น pain point สำหรับลูกค้ากลุ่มที่โฟกัสราชการเหมือนกันนะครับอันนี้เรื่องที่แปดเรื่องที่เก้าก็คือบริการหลังขายนะครับหลังขาย ส่วนใหญ่อ่ะมันจะเกี่ยวข้องกับการซื้อซ้ำแน่นอนนะครับก่อนขายเนี่ยเราว่ามันก็ยากละแต่หลังขายเนี่ยทำไงให้เขาพอใจมากกว่า ซึ่งบริษัทหลายที่นะครับไม่ได้เตรียม เรื่อง service หรือว่าเรื่องงานหลังขายมากพอนะ ผลก็คือมันก็ขาดความพึงพอใจไงต่อให้สินค้าดีแต่พอมันมีปัญหาเนี่ย มันแก้ไม่จบหรือว่ามันช้านะครับหรือว่า ไม่มีการเตรียมพร้อมอย่างเงี้ยมันทำให้ ลูกค้ารู้สึก ไม่พอใจนะครับ อาจจะเปลี่ยนมาซื้อคุณได้หรือว่าเปลี่ยนไปซื้อคู่แข่งของคุณก็ได้นะครับเพราะงั้นเรื่องนี้ก็คือ pain point ที่ ถ้าคุณเตรียมไว้ก่อนเนี่ยก็จะแก้ pain point ลูกค้าได้ดีนะครับเรื่องหลังขายนะครับต่อมาครับเรื่องที่สิบครับก็เป็นเรื่อง การ หาพนักงานที่ใช่เนาะสำหรับองค์กรลูกค้าอันนี้เป็น pain point นะ คือคุณต้องเข้าใจว่าการทำงานแบบมืออาชีพอ่ะ มันมีทั้งคนเข้าคนออกตลอด โดยเฉพาะการแข่งขันสูงๆที่จำเป็นต้องใช้พนักงานเยอะนะครับเช่น กลุ่มพวก ไอ ที อย่างเงี้ยจะต้องแย่งตัวโปรแกรมเมอร์ฝีมือดีถูกไหมจะต้องแบบ มี ค่าตอบแทนอย่างเงี้ยคือมันมีการเปลี่ยนแปลงงานที่ง่ายมากอะถูกไหมเพราะงั้นเนี่ย pain point ในการหาคนที่ที่มันเก่งจริงแล้วก็อยู่ได้นานจงรักภักดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่ เกี่ยวข้องกับฝ่ายบุคคลนะครับฝ่ายการหาคนใช่ไหม นอกจากนี้มีเรื่องรักษาคนอีกนะก็เป็น pain point นะครับคืออย่างเช่นบริษัทเราอาจจะแบบ ก็ดีแหละค่าตอบแทนนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ว่าเห็นปัญหาคือคนเก่งๆชอบไปอยู่บริษัทดังกว่าอย่างเงี้ยมาชุบตัวปุ๊บก็ ไปแล้วเราต้องมา train คนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น pain point ที่ถ้าเราสามารถให้ solution ที่เช่นอะไรอะทำให้ culture ของลูกค้าดีขึ้นอย่างเงี้ยครับทำให้วัฒนธรรมองค์กรเขาดีหรือว่าค่าตอบแทนที่มันสมน้ำสมเนื้ออย่างเงี้ยการเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมมันก็จะแก้ pain point เรื่องการรักษาคนเอาไว้ได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่สิบนะครับ เรื่องที่สิบเอ็ดครับเป็นเรื่องของการจัดการพวกคลังนะแล้วก็การขนส่งแล้วกันสองอันนี้มันเกี่ยวกัน warehouse นะครับ ศัพท์ของธุรกิจคือ warehouse ผลิตของนะครับรับของ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะต้องมีโกดังถูกไหมถ้าเป็นสินค้าจับต้องได้อะมันก็มีค่าอะไรแล้วล่ะบำรุงรักษาเห็นปะ ยังไม่พอครับเวลาออเดอร์มาปุ๊บลูกค้าจะต้องส่งไปหาลูกค้าของเขา ก็ต้องโลจิสติก เป็นยังไงฮะ มันก็มีค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีก สถานที่การส่งให้ตรงเวลาด้วยใช่ไหมความเสียหายระหว่างขนส่งแบบเนี้ย คือเรื่องพวกนี้ ก็เป็น pain point นะในหลายๆธุรกิจ แล้วก็ยังเป็นอยู่ ถ้าคุณมี solution ที่มันทำให้ warehouse แบบ ยังไงดีล่ะ มีค่าเช่าที่ที่มันถูกลงแบบนี้ หรือว่าแบบมีระบบ Security ที่ดีเห็นไหมเพราะว่า warehouse มันเก็บของเยอะ อาจจะต้องมีพวก ซี ซี ที วี ระบบดับเพลิงเห็นไหมมันก็เข้าได้นะครับโลจิสติกก็เอ่ออย่างผมมองว่าค่าน้ำมันมันแพงอย่างเงี้ยถ้าสิบล้อมันเป็นรถไฟฟ้าได้นะ อันนี้ไม่แน่นะ ค่าโลจิสติกมันอาจจะถูกลงแบบนี้ครับ อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณแบบเข้าไปขายลูกค้าได้นะ ในเรื่องของ เรื่อง warehouse กับโลจิสติกนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วครับ ข้อ สิบสอง นะ คุยมา สิบ กว่านาทีเลย คือความเสี่ยงนะครับต่างๆที่ควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ คืออะไรครับ ก็ ภัยพิบัติอย่างเงี้ยควบคุมได้ไหมล่ะ ภัยธรรมชาติเนาะ น้ำท่วมอย่างเงี้ยมันคุมไม่ได้นะครับ หรือว่าสงครามมันรบกันอย่างเงี้ย จู่ๆก็รบกันเนี่ยกระทบมาถึงไทยจนถึงวันนี้เห็นไหมรัสเซียอะไรเงี้ย มันก็ ช่วยแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สามารถ เป็น pain point ระดับใหญ่ได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณมี solution อะไรเงี้ยที่มันสามารถทำให้เตรียมการไว้ก่อน เช่นอะไรอ่ะ อย่างผม อยู่ ไอ ที ก็จะแบบ เอ่อระบบ backup ข้อมูลอย่างเงี้ย ถ้าไทยแบบแผ่นดินไหว ยังมีข้อมูลขององค์กรอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เห็นไหมมันก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยความลับของทางการค้าอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นก็สรุปครับ สิบสอง อย่าง pain point ทางธุรกิจนะ ผมก็คัดมาเน้นๆแล้ว หวังว่าเวลานักขายโดยเฉพาะมือใหม่นะ ไปคุยกับลูกค้าเนี่ย ก็จะต้องหาให้เจอนะครับ ว่าสินค้าเรามันตอบโจทย์ pain point ของลูกค้าอะไรที่สุดนะ แล้วก็เป็นการเข้าใจลูกค้านะครับ ในในหลายๆ มุมมองหลายๆ สถานการณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับเซลล์ร้อยล้านในคลิปถัดไปนะครับ